ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าพี่น้องครับวันนี้เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สิบเอ็ด นะครับ สามสิบสอง ข้อ หัวข้อวันนี้ก็คือรางวัลสำหรับการเชื่อฟัง รางวัลสำหรับการเชื่อฟังนะครับจะมีข้อคิดอะไรแล้วก็เราจะประยุกต์ใช้ ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ พี่น้องในช่วงเวลาที่ พระเจ้าทรง ให้โมเสสเนี่ยนะครับ พูดกับชนชาติอิสราเอลที่กำลังจะ ก้าวไปข้ามไป ยังอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำจอร์แดนเพื่อที่จะเข้าไปยังแผ่นดินคานาอันนะครับพระเจ้าทรง ย้ำในเรื่องของการเชื่อฟังนะครับวันนี้เราจะมาอ่านแล้วก็คิดใคร่ครวญว่าพระเจ้าทรง ให้ข้อคิดอะไรกับพวกเราแล้วก็ เราจะนำไปใช้ในชีวิตของเรา เพื่อที่ชีวิตของเราจะ ก้าวไปข้างหน้านะเปลี่ยนแปลงสูงขึ้นดีขึ้นนะครับตามที่พระเจ้าประสงค์ในชีวิตของเรานะครับเรามาอ่านกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง ฉะนั้นท่านจงรักพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจงรักษาพระดำรัสสั่งกฎเกณฑ์กฎหมายและพระบัญญัติของพระองค์อยู่เสมอ ท่านทั้งหลายจงตระหนักในวันนี้เถิดเพราะข้าพเจ้าไม่ได้กล่าวกับลูกหลานของพวกท่านผู้ไม่เห็นการตีสอนของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์และพระกรที่เหยียดออกของพระองค์รวมทั้งหมายสำคัญและพระราชกิจของพระองค์ซึ่งพระองค์ทรงกระทำในอียิปต์ต่อฟาโรห์กษัตริย์อียิปต์และต่อแผ่นดินทั้งสิ้นของท่านและซึ่งพระองค์ทรงทำต่อกองทัพอียิปต์ต่อม้าของเขาและต่อ รถรบของเขา เมื่อพระองค์ทรงทำให้น้ำในทะเลแดงท่วมพวกเขาเมื่อเขาไล่ติดตามพวกท่านและที่พระยาเวห์ทรงทำลายเขาทั้งหลายจนทุกวันนี้ และสิ่งที่พระองค์ทรงทำแก่พวกท่านในถิ่นทุรกันดารจนพวกท่านมาถึงสถานที่นี้และสิ่งที่ทรงทำต่อดาธานและอาบิรามบุตรของเอลีอับ บุตรชายของรูเบนคือแผ่นดินได้อ้าปากกลืนพวกเขาเข้าไปทั้งครัวเรือนเต็นท์และสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่ติดตามเขาไปท่ามกลางคนอิสราเอลทั้งสิ้น เพราะในตาของท่านทั้งหลายได้เห็นพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ทั้งสิ้นของพระยาเวห์ซึ่งพระองค์ทรงกระทำนั้น ดังนั้น ท่านทั้งหลายจงรักษาพระบัญญัติทั้งสิ้นซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้เพื่อท่านทั้งหลายจะเข้มแข็งและเข้ายึดครองแผ่นดินซึ่งพวกท่านกำลังจะข้ามไปยึดครองนั้น และเพื่อพวกท่านจะมีชีวิตยืนนานในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์ทรงปฏิญาณแก่บรรพบุรุษของพวกท่านว่าจะให้แก่พวกท่านและแก่เชื้อสายของเขาเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ เพราะว่าแผ่นดินซึ่งท่านกำลังเข้ายึดครองนั้นไม่เหมือนแผ่นดินอียิปต์ซึ่งพวกท่านได้จากมาในที่นั้นท่านหว่านพืชและเอาเท้ารดน้ำเหมือนเป็นสวนผัก แต่แผ่นดินซึ่งพวกท่านจะเข้ายึดครองนั้นเป็นแผ่นดินที่มีเนินเขาและหุบเขาซึ่งมีน้ำฝนจากฟ้ารดอยู่ เป็นแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงดูแลพระเนตรของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านอยู่เหนือแผ่นดินนั้นอยู่เสมอตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นปี ถ้าท่านจะตั้งใจเชื่อฟังตาม บัญญัติของข้าพเจ้าซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านไว้ในวันนี้ให้รักพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายและปรนนิบัติพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจของท่านเราจะให้ฝนตกบนแผ่นดินของพวกเจ้าตามฤดูกาลคือฝนต้นฤดูและฝนชุกปลายฤดูเพื่อเจ้าจะได้เก็บเกี่ยว จะได้เก็บข้าวเหล้าองุ่นใหม่และน้ำมันของเจ้า และเราจะให้หญ้าในทุ่งสำหรับฝูงสัตว์ของเจ้าและเจ้าจะให้และเจ้าจะได้รับประทานจนอิ่ม จงระวังตัวอย่าให้จิตใจของท่านทั้งหลายลุ่มหลงและหันไปปรนนิบัตินมัสการพระอื่น และพระยาเวห์จึงเกรี้ยวพวกท่านทรงปิดฟ้าสวรรค์ไม่ให้ฝนตกและแผ่นดินก็ไม่งอกพืชผลและท่านทั้งหลายจะพิจะพินาศจากแผ่นดินดีซึ่งพระยาเวห์ประทานแก่ท่านนั้นอย่างรวดเร็วจงเอาถ้อยคำเหล่านี้ผูกไว้ที่มือของท่านเป็นหมายสำคัญและคาดไว้ที่หน้าผากของท่านเป็นสัญลักษณ์และพวกท่านจงสอนถ้อยคำเหล่านี้แก่บุตรหลานของท่านจงพูดถึงถ้อยคำเหล่านี้เมื่อท่านอยู่ในบ้านและเมื่อท่านเดินอยู่ตามทางหรือเมื่อท่านนอนลงหรือลุกขึ้น ท่านจงเขียนคำเหล่านี้ไว้ที่เสาประตูบ้านและที่ประตูของท่าน เพื่ออายุของท่านและอายุของบุตรหลานของท่านจะได้ยืนนานบนแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์ทรงปฏิญาณทรงปฏิญาณที่จะประทานแก่บรรพบุรุษของท่านตราบเท่าที่ฟ้าสวรรค์อยู่เหนือโลก เพราะถ้าพวกท่านระวังที่จะทำตามพระบัญญัติทั้งปวงซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านคือรักพระยาเวห์พระเจ้าของท่านดำเนินในทางทั้งสิ้นของพระองค์และติดสนิทกับพระองค์แล้วพระยาเวห์จะทรงขับไล่ประชาชาติทั้งสิ้นเหล่านี้ให้ออกไปพ้นหน้าท่านทั้งหลายแล้วท่านจะเข้ายึดครองแผ่นดินของประชาชาติที่ใหญ่กว่าและมีกำลังมากกว่าท่าน ทุกที่ที่ฝ่าเท้าของพวกท่านเหยียบลงจะเป็นของท่านอาณาเขตของท่านจะเริ่มจากถิ่นทุรกันดารไปจนถึงเลบานอนและจากแม่น้ำคือแม่น้ำยูเฟรติสไปจนถึงทะเลตะวันตกใครจะไม่มีใครสามารถยึดยืนหยัดต่อสู้พวกท่านได้ พระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงทำให้พวกท่านเป็นที่เกรงขามและตกใจกลัวของแผ่นดินที่ท่านจะเหยียบย่ำไปตามที่ทรง สัญญาไว้กับท่านดูสิวันนี้ข้าพเจ้า ได้นำคำอวยพรและคำสาปแช่งมาไว้ตรงหน้าท่านทั้งหลาย เป็นคำอวยพรถ้าพวกท่านเชื่อฟังพระบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้ เป็นคำสาปแช่งถ้าท่านไม่เชื่อฟังพระบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านแต่หันเหไปจากทางซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้ไปติดตามพระอื่นซึ่งท่านไม่รู้จัก และเมื่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงนำท่านเข้าไปใน แผ่นดินซึ่งท่านจะเข้ายึดครองนั้นท่านจง ตั้งคำอวยพรไว้บนภูเขาเกริซิมและตั้งคำสาปแช่งไว้บนภูเขาเอบาล ภูเขาเหล่านี้อยู่ฟากแม่น้ำจอร์แดนข้างโน้นไปทางทิศตะวันตกในแผ่นดินคนคานาอันผู้อาศัยอยู่ในที่ราบตรงหน้ากินการ ข้างหมู่ต้นโอ๊กที่โมเรไม่ใช่หรือ เพราะพวกท่านจะต้องข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปยึดครองแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านและเมื่อท่านยึดครองและอาศัยอยู่ในแผ่นดินนั้นท่านจงระวังที่จะทำตามกฎเกณฑ์และกฎหมายทั้งสิ้นซึ่งข้าพเจ้าได้ตั้งไว้ ตั้งไว้ต่อหน้าท่านทั้งหลายในวันนี้ เอเมนขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องครับนี่คือ บทที่ สิบเอ็ดนะครับที่พระเจ้าให้เราได้เห็นถึง ช่วงเวลาที่ พระเจ้านำชนชาติอิสราเอล เพื่อที่จะเข้าไปยังแผ่นดินคานาอันนะครับ อิสราชนชาติอิสราเอลมีเหตุผลเยอะแยะมากมายนะที่จะเชื่อฟังแล้วก็ทำตามบัญญัติของพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงทำการอัศจรรย์พวกเขาได้เห็น พยานของการอัศจรรย์อันยิ่งใหญ่มากมายนะล้วนแล้วแต่แสดงถึงความรักความห่วงใยที่พระเจ้า มีต่อพวกเขา พี่น้องครับพระเจ้าทรงนำชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์แล้วก็นำพวกเขา ผ่านทะเลแดงแล้วก็มีชายเหนือ กองทัพของอียิปต์ซึ่งเป็นกองทัพที่มีกำลังมากแล้วก็มียุทโธปกรณ์ที่ ล้ำยุคในเวลานั้นนะครับแต่พระเจ้าก็นำพาพวกเขาแล้วก็ พระเจ้าให้การอัศจรรย์อีกเยอะแยะมากมายเกิดขึ้นนะครับแต่ไม่น่าเชื่อที่ชาวอิสราเอลยังคงไม่ซื่อสัตย์ ต่อพระเจ้าแล้วก็ดื้อดึงต่อพระองค์นะครับขัดขืนต่อพระบัญญัติของพระเจ้า เนื่องจากนะมีไม่กี่คนเท่านั้นที่นะได้เห็นการอัศจรรย์นั้นยิ่งใหญ่การเชื่อฟัง ในใน ยุคของของพวกเขาที่ในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้เนี่ยก็เป็น สมัยของลูกหลานซึ่ง คนที่ ผ่านเหตุการณ์ต่างๆก็ได้จากไปหมดแล้วนะครับพวกเขาเป็นคนรุ่นใหม่ที่ ต้อง ข้ามไปยังแผ่นดินคานาอัน พวกเขาหลายคนก็ไม่ได้เห็นด้วยตาของเขา นะทำให้พวกเขา นั้น ไม่ไม่ได้ตระหนักถึงการอัศจรรย์ที่พระเจ้ากระทำ ในสมัยบรรพบุรุษของพวกเขา นี่คือสิ่งที่เราได้เห็น ท่ามกลางพวกเขาที่เขาดื้อดึงแล้วก็ต่อต้านแล้วก็ปฏิพระองค์เมื่อเขาไปยังแผ่นดินคานาอันแล้วก็ตั้งประเทศขึ้นแล้วก็เขาก็หลงลืมพระเจ้าไปพระเจ้าก็ให้เกิด เหตุการณ์ที่ทำให้พวกเขานั้น ต้องถูกทำลายไปนะครับ ใน ท่ามกลางพวกเราในวันนี้พี่น้องครับเราอยู่ในพันธสัญญาใหม่เราได้เห็น เรื่องราวการอัศจรรย์ต่างๆผ่านทางพระพระคริสตธรรมคัมภีร์เมื่อเราอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าเราเห็นภาพรวมของ การอัศจรรย์ทั้งหมดที่พระเจ้ากระทำ ตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์เนี่ยพระเจ้าให้เราได้เห็นถึง สิ่งที่พระองค์เปิดเผย ให้กับเราเยอะแยะมากมายเลยต่างจากชนชาติอิสราเอลในเวลานั้นเนี่ย พวกเขาก็มีแค่ถ้อยคำที่มาจาก พระเจ้าผ่านทางโมเสสผู้รับใช้พระเจ้าหรือ ผ่านทางผู้เผยชนะที่มากล่าวถ้อยคำของพระเจ้าให้กับพวกเขา ฉะนั้นเวลานี้พี่น้องครับ เรา แตกต่างจากชนชาติอิสราเอลต่างจาก คนในสมัยนั้นนะครับอย่างมาก การที่เราจะ เชื่อฟังหรือดื้อดึงต่อพระเจ้าเป็นเรื่องที่เราไม่อาจที่จะเปรียบเทียบกับ ชาวอิสราเอลในเวลานั้นได้เลยนะครับในเวลานี้เราขอบพระคุณพระเจ้าที่ พระเยซูคริสต์มาเพื่อช่วยเราแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ท่ามกลางเรา พระองค์เป็นผู้ช่วยแล้วก็นำเราให้เชื่อฟังแล้วก็ทำตาม พระคำของพระเจ้าพระคริสตธรรมคัมภีร์นี่คือสิ่งที่เราเองจะต้องมา ตระหนักถึงการที่เราจะเชื่อฟังพระเจ้าไม่ใช่ด้วยกำลังอันจำกัดของความเป็นมนุษย์แต่เราจะ เชื่อฟังทำตามโดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็ การเสริมกำลัง ที่มาจากพระองค์นะครับ อย่างขอพระเจ้านำเรานะครับมี สองสิ่งให้เลือกก็คือ คำสาปแช่งแล้วก็พระพรนะครับวันนี้เราเชื่อว่า ทุกคนต้องการที่จะได้รับรางวัลสำหรับการเชื่อฟังไม่ต้องการ คำสาปแช่งนะครับพระพรคือรางวัลที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับคนที่เชื่อฟังคำสาปแช่งของพระเจ้าคืออะไรคำสาปแช่งไม่ใช่การไร่มนต์คาถานะครับเราจะ เข้าใจเรื่องนี้เมื่อเราตระหนักถึงเงื่อนไขต่างๆในพันธสัญญาระหว่างพระเจ้ากับอิสราเอลทั้งสองฝ่ายต่างก็ เห็นด้วยกับข้อตกลงนั้นนะครับอิสราเอลจะได้รับพร ถ้าพวกเขารักษาสัญญา ในส่วนของตนนั่นคือพวกเขาจะต้อง พวกเขาจะได้รับดินแดนที่ พระเจ้าจัดเตรียมให้เขาเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วย น้ำนมแล้วก็น้ำผึ้งนะได้อาศัยอยู่ที่นั่นตลอดไปมีพืชผล อุดมสมบูรณ์แล้วก็ศัตรูที่ อยู่ที่นั่นก็จะถูกขับไล่ออกไป ส่วนคำสาปแช่งก็คือ จะตกแก่อิสราเอลเนี่ยต่อเมื่อพวกเขาผิดสัญญานะครับ พวกเขาจะสูญเสียพระพรจากพระเจ้าพืชผลจะเสียหายถูก ศัตรูก็จะโจมตีเขา แล้วก็พวกเขาจะถูกขับไล่ออกจากดินแดนพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้ากำลังบอกกับชนชาติอิสราเอลแล้วก็เมื่อเราอ่าน แต่พระธรรมของพระเจ้าเราก็พบว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับ ที่ชนชาติอิสราเอล แทนที่เขาจะเลือกพระพรแต่เขากลับไปเลือกคำสาปแช่งน่าแปลกที่พระเจ้าทรงให้อิสราเอล สามารถที่จะเลือกพระพรกับคำสาปแช่งและเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากนั่นก็คือคนส่วนใหญ่เลือกที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้าซึ่งเป็น ทางเลือกที่จะนำไปสู่พระพรแต่กลับเลือกคำสาปแช่งก็คือไม่เชื่อฟัง นะเรามีทางเลือกพื้นฐานแบบเดียวกันในปัจจุบันนี้พี่น้องครับคือจะอยู่เพื่อตัวเองหรือจะอยู่เพื่อรับใช้พระเจ้าทางเลือกของเราเองก็คือการเดินทางไปสู่ ไปจากต้นทาง นะไปสู่ปลายทางของเรานั่นคือ พระเจ้าประสงค์ที่จะให้เราเลือก พระพร เลือกที่จะเชื่อฟัง เพื่อที่เราจะไปสู่ รางวัลที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเราก็คือมงกุฎแห่งความชอบธรรมคือชีวิตนิรันดร์ พระเจ้าจัดเตรียมให้กับพวกเราทุกคนนะครับแต่คนจำนวนไม่น้อยนะยังไม่เลือกช่องทางที่พระเจ้า ประทานพระพรให้กับเขาคำอวยพรแล้วก็คำสาปพระเจ้าทรงวางต่อหน้าประชาชนของพระองค์ประชากร ของพระองค์คืออิสราเอล ระหว่างการรับพระพรหรือคำสาปแช่งนะพวกเขาถ้าพวกเขาเพียงแค่เชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้าแล้วก็ยืนหยัดในการแยกตัวออกจากบาปของประชาชาติที่ล้อมรอบพวกเขา พระพรของพระเจ้าก็จะมาถึงพวกเขาแล้วก็ ติดตามพวกเขาไป นะครับ แต่ถ้าเกิดพวกเขาไม่เชื่อฟัง นะต้องการที่จะทำตามอำเภอใจหรือทำวิถีความคิดของตัวเองคำสาปแช่ง ก็จะมาถึงพวกเขาทันที พี่น้องครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายถ้า เราไม่เลือกเชื่อฟังพระเจ้าเราอยากจะทำแบบไหนก็ทำตามตัวของเราเองหรือความต้องการของเราเองตามตามชาวโลกหรือคนทั่วๆไปที่ไม่มีพระเจ้านั่นก็คือทาง เลือกที่จะนำเราไปสู่ หายนะไปสู่ความเอ่อไปสู่การสาปแช่งนะครับน่าเสียดายที่ ส่วนมากแล้วนะครับอิสราเอลไม่เอาใจใส่ฟังคำเตือน ของพระเจ้าอย่างจริงจังบ่อยครั้งมากที่พวกเขามักจะทำตามวิถีทางของผู้ไม่เชื่อด้วยเหตุนี้จึงตกอยู่ภายใต้คำสาปแช่ง นะครับพระเจ้าทรงให้ทางเลือกอย่างเดียวกันนะกับพวกเราทุกคนก็คือพระพรแล้วก็คำสาปแช่ง นะสำหรับผู้เชื่อในพันธสัญญาใหม่ในเวลานี้ถ้าเรา เกลียดชังบาปติดตามพระคริสต์แล้วก็พยายามรับใช้พระองค์เรื่อยไปพระพรและฤทธิอำนาจ ก็จะเป็นของเรา ถ้าเราละทิ้ง ทางของพระเจ้า นะที่เป็นทางแห่งความชอบธรรม เราก็จะสูญเสียการทรงสถิตของพระเจ้าแล้วก็เราก็จะได้ไม่ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากพระองค์ การพิทักษ์รักษา ปกป้องคุ้มครองจากพระองค์เราก็จะสูญเสียไปนั่นเองนะครับพี่น้องมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้านะครับคำถามก็คือ คุณได้เลือกการเชื่อฟังแล้วอย่างไรบ้าง จากเริ่มต้นที่เราได้มาเชื่อในพระเจ้าแล้วก็อ่านพระคำของพระองค์ฟังคำสอนแล้วก็ หลักข้อเชื่ออะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยนะผมเชื่อว่า ทุกคนก็ได้เลือกเชื่อฟังพระเจ้า มาแล้วนะครับทุกๆคนเลย แต่คำถามก็คือ แล้วเชื่อฟังแล้วอย่างไรบ้าง ลงรายละเอียดว่า เชื่อฟังแบบไหนอย่างไรนะครับนะอธิษฐานอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมออ่านพระคำของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ทำตามพระคำของพระเจ้าไม่ว่าพระคำของพระเจ้า จะให้เราทำอะไรนะครับที่กล่าวถึงความบาปเราจะต้องหลีก จากความบาปแล้วก็สารภาพบาปทิ้งบาปกลับใจ พูดถึงพระสัญญาของพระเจ้าเรายึดพระสัญญาของพระเจ้า อย่างไรบ้างพูดถึงคำสั่งที่พระเจ้าสั่งให้เราทำและสั่งไม่ให้เราทำเราได้เชื่อฟังทำตาม แล้วอย่างไรบ้างนะครับ มุมมองทัศนคติที่พระเจ้าเปิดเผย ให้กับเราได้รับมุมมองใหม่ทัศนคติในการใช้ชีวิตใหม่ เราได้เปลี่ยนทัศนคติจาก แบบเดิมที่ไม่เชื่อพระเจ้ามาอยู่ใน ทัศนคติที่พึ่งพระองค์แล้วก็ไว้วางใจพระองค์อย่างไรบ้างนะครับเราเห็นแบบอย่างในพระคำของพระเจ้า เราทำตามแบบอย่างที่พระเจ้าต้องการให้เราทำตาม และไม่ทำตามแบบอย่างในพระคัมภีร์ที่ พระเจ้าไม่ต้องการให้เราทำตามเนี่ยเราได้ ทำตามเชื่อฟังทำตาม แล้วอย่างไรบ้างพี่น้องครับขอพระเจ้านำเรานะครับ ทุกคนได้เชื่อฟังแล้วก็ทำตามมาแล้วในระดับที่ ในระดับหนึ่ง นะคำถามที่สองก็คือจากนี้ไปคุณจะเลือกเชื่อฟังมากขึ้นได้อย่างไร ที่ผ่านมาเราเลือกเชื่อฟังพระเจ้าแล้วระดับหนึ่ง จากนี้ไปเราจะเชื่อฟังพระเจ้ามากขึ้น อย่างไรบ้างนะครับขอพระเจ้านำเรานะครับเราอาจจะมีความเชื่อแล้วก็มั่นใจว่าเราทำได้ดีแล้วในระดับหนึ่งแต่พระเจ้าจัดเตรียม พระพรที่มากขึ้นแล้วก็การเชื่อฟังที่สูงขึ้นอีกระดับหนึ่งให้กับเราที่ผ่านมาเราอาจจะสำแดงความรักของพระเยซูให้กับคนรอบข้างให้กับคนหนึ่งและอาจจะยังไม่ได้ทำตามพระมหาบัญชาของพระเจ้าอย่างจริงจังเต็มที่แต่จากนี้ไปเราจะเชื่อฟังแล้วก็ทำตามนี่คือความสั่งเอ่อนี่คือคำสั่งของพระเยซูคริสต์ก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ให้เราได้ทำเราจะเชื่อฟังทำตามพระมหาบัญชาของพระองค์มากขึ้นอย่างไรนะครับคนรอบข้างเราเพื่อนของเราคนที่เรารู้จักมีใครบ้างที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าลูกหลานของเราพี่น้องของเราเครือญาติของเราที่ยังไม่ได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐของพระเยซูเราจะเชื่อฟังทำตาม พระมหาบัญชาของพระเยซูด้วยการอธิษฐานเผื่อคนเหล่านั้นแบ่งปัน คำพยานชีวิตให้กับคนเหล่านั้น สำแดงพระเยซูคริสต์ให้กับคนเหล่านั้นมากขึ้นแล้วก็ดูแลใจใส่เขาแล้วก็แบ่งปันข่าวดีแล้วก็นำพวกเขามาถึงความมั่นใจในความรอด มากขึ้น เราจะทำอย่างไรขอพระเจ้านำเรานะครับจะหนุนใจคนรอบข้างให้เลือกเชื่อฟังพระเจ้าได้อย่างไรพี่น้องครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องการได้รับพระพรต้องการความสำเร็จต้องการ ชีวิตที่หลุดพ้นชีวิตที่ ไม่ต้องทนอยู่กับ ความทุกข์ ความทรมาน พวกเขายังไม่ได้รู้ว่า เขาจะได้รับ ในพระในพระเยซูคริสต์ในทางของพระเจ้า เราเองได้รู้แล้วว่าพระพรเหล่านั้น ถูกจัดเตรียมไว้ผ่านทางการเชื่อฟังพระเจ้า เราจะหนุนใจบอกคนรอบข้างเหล่านั้นให้มาเชื่อ ที่จะเชื่อฟังพระเจ้าเลือกที่จะทำตามพระเจ้าเพื่อที่จะได้รับพระพรเหล่านั้น ได้อย่างไรพี่น้องครับก็โดยชีวิตของเราเป็นแบบอย่างชีวิตของเราที่ ดำเนินชีวิตอย่างมีสันติสุขแล้วก็ทำความดีอย่างมีความสุขไม่ใช่ทำความดีด้วยการถูกบังคับหรือ ถูกมอง นะด้วยสายตาแต่เกิดจากภายในที่ธรรมชาติใหม่ที่พระเจ้าให้กับเราทำความดีแล้วก็มีความสุข ชีวิตที่เป็นแบบนี้ก็จะหนุนใจคนรอบข้างที่ยังไม่ได้ มารู้จักกับพระเยซูได้เปิดใจแล้วก็ ให้พระองค์เข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตของพวกเขานั่นเองนะครับ เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกัน อะไรคือ ข้อคิดชีวิตที่พระเจ้าสอนเราแล้วก็อะไรคือสิ่งที่เราจะทำตามนะครับอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ พระคำของพระองค์ข้อคิดที่พระองค์ประทานให้กับเราในวันนี้ เรา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราพระองค์เจ้าข้าที่เราจะ เลือกที่จะเชื่อฟังทำตามพระวจนะคำของพระองค์ ตลอดชีวิตพระองค์เจ้าข้า ที่เราจะได้รับรางวัลได้รับพระพรได้รับสิ่งที่พระองค์ประสงค์ที่จะประทานให้กับเรา เราเชื่อว่า สิ่งที่พระองค์จัดเตรียมให้กับเรานั้นเป็น สิ่งที่เกิน คำบรรยายที่เราจะสามารถบรรยายได้ ขอพระองค์ทรงนำเราและปกป้องเราจากการล่อลวงปกป้องเราจากสิ่งที่จะดึงเราออกไปจากทางแห่งการเชื่อฟังพระองค์ขอพระเจ้าเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับเราเมื่อเราเผชิญกับการต่อสู้โจมตี จากซาตานวิญญาณชั่วจากศัตรูของเราในทุกครั้งพระองค์เจ้าข้าขอให้เรามีชัยชนะแล้วก็อยู่ในทางของพระองค์ เราอธิษฐานทูลต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้ กับพี่น้องพวกเราทุกๆคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป